สวัสดีค่ะ มาเจอกับหมอนในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้หมอนก็จะมารีวิวนะคะสกินแคร์นะคะ 2020 นะคะ ตัวที่หมอนใช้แล้วก็ชอบนะคะ ในปี 2019 เนี่ยก็ได้ทำการรีวิวไปแล้วเนาะสำหรับปีนี้นะคะ ก็เริ่มปีใหม่แล้วก็เลยจะมารีวิวเซตใหม่กันนะคะ บางตัวก็ยังใช้ตัวเดิมอยู่ แล้วก็มีตัวใหม่เข้ามาด้วยเหมือนกันเนาะ เดี๋ยวไปดูกันเลยว่าปีนี้ใช้อะไรบ้างค่ะ ตัวแรกนะคะที่หมอนจะใช้เลยคือตัวนี่เลย Eucerin นะคะ Hyaluron Mist Spray ตัวนี้เป็นตัวที่หมอนแนะนำมาก แล้วก็นำเสนอเพื่อนๆมาก เพราะว่าฉีดแล้วว่าหน้ามันจะนุ่มชุ่มชื้น แล้วละอองเขาดีมากละอองเขาเป็นฝอย คือเล็กๆ แล้วก็ทำให้เรารู้สึกเหมือนแบบมันไม่หยาบอะค่ะ มันไม่ได้เหมือนการพ่นน้ำแรงๆอะมันทำให้เรารู้สึกสดชื่นอย่างตอนนี้ที่แต่งหน้าแล้วเพิ่งกลับมาร้อนๆหรือออกกำลังกายออกเหงื่อมีเหงื่อมีอะไรแบบนี้ก็ฉีดไปได้นะเนี่ย ก็จะรู้สึกเฟรชขึ้นมาทันทีนะคะ ซึ่งตัวนี้มันต้องขออภัยด้วยหมอนไม่ทราบราคา เพราะว่าหมอนซื้อกันแดดมา แล้วเขาแถมตัวนี้ให้เลย ก็เลยรู้สึกว่าถ้าเกิดตัวนี้หมดก็จะไปซื้อในราคาจริงนะคะ โอเค พอเราใช้สเปรย์น้ำแร่เสร็จนะคะ หลังจากนั้นหมอนก็จะใช้เป็นไบโอเติมนะคะ นี่ Light Plankton Clear Essence นะคะ ก็ตัวนี้ใช้มาประมาณ 3 ขวดแล้ว ตัวนี้ เป็นขวดที่ 3 คือหมดไป 2 ขวดแล้วนะคะ สิ่งนี้คือตัวเดิมที่หมอนใช้เลย เพราะว่าหมอนอาจจะเป็นสิวบ่อยแบบปะปายที่แบบ คือพอแพ้อะไรมาอะไรนี้อะไรก็จะขึ้นบางทีแต่งหน้า เช็ดเครื่องสำอางไม่หมดอะไรไม่หมดก็จะขึ้นอะไรแบบเนี้ย ตัวนี้ก็เลยเหมือนต้องมีเป็นยาสามัญประจำบ้าน เขาช่วยในเรื่องปลอบประโลมผิว ลดการอักเสบของผิว แล้วก็ช่วยเรื่องสิวรอยแดงอะไรแบบเนี้ยค่ะ ส่วนเรื่องรอยดำเนี่ยอาจจะไม่ได้ตอบโจทย์ขนาดนั้น เพราะเขาจะช่วยในเรื่องรอยแดงมากกว่าเนาะ ก็ใช้มาก็คือรู้สึกว่า ต้องมีติดไว้อะ เพราะว่าอุ่นใจ กว่าไม่มีนะคะ หน้ามันก็จะฟื้นฟูภายในแบบข้ามคืนอะไรแบบนี้ แต่สำหรับใครที่เป็นสิวเยอะๆอะค่ะ ก็คือใช้ตัวอื่นอะควบคู่ไปด้วย แล้วก็ใช้น้ำตบตัวนี้ด้วยก็จะเห็นผลมากยิ่งขึ้นเนาะ โอเค ต่อไปนะคะ ตัวต่อไปคือ ตัวที่นำเสนอมาก แล้วก็ใกล้จะหมดแล้วนะคะ อยากจะบอกเพื่อนๆว่า คือคำว่ารูกระชับมันมีอยู่จริงจากตัวนี้เลยก็คือคาแรงนะคะ นี่เลยคาแรง Double Serum นะคะ ตัวนี้เหมือนซื้อมาขนาดไซส์ 50 ml ก็ประมาณ 3,700 บาท ซึ่งเขาจะมีหัวปั๊มให้เราเลือกแบบ เป็นไซส์อะ เราก็หมุนไปเลือกว่าปั๊มเล็กปั๊มใหญ่อะไรแบบนี้ค่ะ แล้วก็กด พอกดออกมาก็จะมีน้ำมันกับเซรั่มนะคะ ซึ่งเราก็จะเอามาแบบ ถูๆกันแบบนี้ แล้วก็ค่อยๆตบ คือทุกคนตื่นเช้ามาหน้าฟูกระจ่างใส และกระชับจริงๆแบบ คือ ที่หมอนใช้มาหมอนรู้สึกมันตอบโจทย์เรื่องรูขุมขนมากๆ เพราะตรงจมูกหมอนจะเป็นคนที่มีรูขุมขนกว้าง เพราะหมอนจะชอบเป็นสิวตรงจมูกแล้วชอบไปบีบมัน ตัวนี้ก็จะช่วยนะคะ ดีมากชอบแล้วก็ต้องซื้ออีกแน่นอน ตัวต่อไปนะคะคือช่วงนี้หมอนอาจจะเป็นเหมือนเซตเดิม ก็คือตรงคางเนี่ยอ่อนจะเป็นแบบลอกคันแสบด้วยบางทีคือถ้าคันมากๆก็ไปเกาแล้วมันก็แสบ ซึ่งหมอนก็จะใช้เป็นตัวนี้ CCO Gel Shooting Care AI Cream นะคะ คือตัวเนี้ย ดีมากแล้วก็เป็นเวชเครื่องสำอางด้วยนะคะ เพราะว่าสำหรับใครที่ไปรักษาสิวไปหาหมอไปอะไรแบบเนี้ย ก็คือหมอเขาก็จะจ่ายยี่ห้อนี้ แล้วก็จะจ่ายยูซาลีน คือมันเป็นมอยเจอไรเซอร์อะค่ะ ที่ช่วยรักษาสิวเนื้อครีมมันก็จะแบบข้นๆอะไรแบบเนี้ย ซึ่งหมอนต้องใช้เพราะว่าหน้ามันเป็น seb derm ตรงนี้แล้วหายโอเคมากนะคะ ราคาไม่ถึงพันนะ ตัวต่อไปนะคะคือตัวนี้ไม่มีใครไม่รู้จักไม่ได้แล้ว รักอีกเช่นเคยนะคะ คือนี่เลย Estee Lauder นะคะ Advanced Night Repair นะคะ Repair ของจริงนะคะ คือแต่ตัวนี้แอบบอกว่ามันฟื้นฟูสภาพหน้าขึ้นมาจริงๆ แต่หมอนแอบใช้แล้วรูขุมขนกว้างขึ้น แต่หมอนชอบในความเหมือนหน้า bright หน้าฟู จริงๆของเขา แต่ในเรื่องของรูขุมขนมันรู้สึกว่าทำไมตื่นเช้ามารูขุมขนมันไม่กระชับเท่าตัวคาแรง Double Serum อะไรแบบเนี้ย แต่ก็ไม่เป็นไร หักตรงนั้นแต่ให้ตรงที่แบบหน้าฟู หน้า bright อะไรแบบนี้เนาะ ก็ใช้ได้นานนะคะ ตัวนี้หมอนซื้อมาในราคา 4,600 บาทนะคะ เป็น 50 ml ตัวสุดท้ายเป็นตัวที่หมอนอะ เคยใช้Essence SK2 ที่เป็นน้ำตบ มีภาพประกอบ แต่ตอนนี้ไม่ได้ใช้อยู่ในเซตนะคะ ตัวนี้ แล้วเขาแถมกระปุกเล็กมาเป็นกระปุกสีแดง แต่ก็ทิ้งกระปุกนั้นไปแล้ว แล้วกระปุกสีแดงตัวนั้นนะทุกคน มันดีมาก หมอนก็เลยแบบล่าสุดไปเที่ยวก็เลยซื้อที่สนามบินนะคะ เป็นไซส์จริงมานะคะ คือ SK2 RNA Powder Airy Milky Lotion ตัวนี้เลย ทุกคนมันดีมาก เนื้อสัมผัสมันเหมือนโยเกิร์ต คือมันไม่ครีมหนัก แล้วมันก็ไม่เจลจ๋า มันเหมาะกับคนที่ผิวผสมแบบเราๆอ่ะ หมอนอะมีทั้งแห้ง มีทั้งมัน มีทั้งผสม คือมันผสมกันอะ ตัวนี้คือตอบโจทย์มาก แล้ว กลิ่นอะละมุนในความ SK2 มาก ให้ความชุ่มชื้น หน้า bright หน้าแบบริ้วรอยตื้นๆของเราอะค่ะ ที่แบบเรา 20 ต้นๆอะไรแบบนี้ มันก็คือจางลง คือมันเหมาะสำหรับผู้ที่มีริ้วรอยเบื้องต้น พูดง่ายๆ ประมาณนั้น หมอก็เลยซื้อมาใช้เป็นแบบ save ตัวเองไว้ จริงๆโซนที่เป็นแบบพวกเรื่องริ้วรอยก็จะเป็น2ตัวนี้ค่ะ ที่แบบว่าเรา safe zone ตัวเองไว้ก่อน มันก็จะช่วยในเรื่องริ้วรอย aging อะไรแบบนี้ค่ะ ตัวนี้ก็ดี คือให้ความชุ่มชื้นหน้านุ่มมาก อันตัวนี้หน้านุ่มนะคะ ก็ skincare ที่หมอนลงจะมีประมาณนี้เลยนะคะ ก็จะมีนอกเหนือจากนั้นไปเล็กๆน้อยๆก็จะเป็น นี่ ลิปสติกนะคะของวัสลีนตัวนี้หมดแล้ว แล้วเราก็ยังไม่ได้เปลี่ยนนี่ อันนี้คือตัวที่เราจะเปลี่ยนนะคะ คือชอบมากทุกคน คือกลิ่นมันจะหอมกว่าสีเหลืองนะ หมอนอยากให้เขาผลิตกระปุกเท่าสีเหลืองอะที่เป็นปิโตรเลียมที่มันกระปุกใหญ่ขึ้นมาแต่ว่าไม่เป็นไรอันเล็กก็คือหมดไปประมาณ 5-6 อันแล้ว แล้วก็ล่าสุด อันอีกอันนึงหาย แต่ไม่เป็นไรซื้อมาใหม่ละ หอมตัวนี้หอมแล้วปากชุ่มชื้นไม่ลอกด้วย นะคะ โอเค ก็ skincare routine ทั้งหมดก็ประมาณนี้สำหรับปี 2020 ที่หมอนใช้นะคะ หน้าก็คือในเรื่องของความชุ่มชื้นความนุ่ม คือจะเน้นความนุ่มชุ่มชื้น แล้วก็พวก aging เบื้องต้นอะไรแบบเนี้ยริ้วรอยแบบที่เพิ่งขึ้นนิดนึงเบื้องต้นอะไรแบบเนี้ย ก็โอเคอยู่หมัดแล้วก็ได้ผล แต่ตอนนี้รักษาเซตเดิมอยู่ แล้วก็จะมีสิวปะปายนิดหน่อยที่แบบเป็นสิวประจำเดือนอะไรแบบนี้เนาะ ขอเพิ่มเติมในส่วนของครีมบำรุงผิวนะคะ หมอนก็จะใช้เป็นตัวนี้เลย เจอเก้นนะ พูดถูกปะใช่เจอเก้นไหม หอมมาก สีนี้เป็นสีที่เหนียวน้อยสุด ให้ความชุ่มชื้น หมอนจะเป็นคนชอบความชุ่มชื้นมาก อะไรก็แล้วแต่คือการที่เราผิวแห้งมันจะทำให้ผิวเราหย่อนคล้อยเร็ว แล้วก็แก่เร็วนะทุกคน เราต้องเพิ่มความชุ่มชื้นให้ผิวนะคะ ตัวนี้ก็หอมหอมแบบละมุนละมุนอะไรแบบนี้เนาะ ชอบมากๆ ไว้ทาตอนกลางคืนอะไรแบบนี้อ่ะ แล้วก็วิตามินที่กินนะคะ ก็คือวิตามินซีของ DHC นะ ตัวนี้ก็คือกินหลังอาหารเช้าเย็นนะคะ แต่ปกติหมอนชอบลืมหมอนก็กินหลังอาหารเช้าอะไรแบบเนี้ย ก็คือผิวมันก็จะ bright ๆกระจ่างขึ้น แต่ว่าเราเป็นคนผิวแทนผิวแบบไปทางแบบไม่ได้ขาวอยู่แล้ว อันนี้ก็คือกินให้ผิวเรียบเนียนเฉยๆเนาะ โอเคทุกคนนะคะ อันนั้นก็คือ skincare routine ทั้งหมดนะคะ ก็จะมี body lotion ด้วยอะไรด้วยนะคะ แล้วก็หมอนขอมานอกเรื่องนิดนึงสำหรับกันแดดเนาะ กันแดดก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องใช้ทุกวันนะคะ ตอนนี้หมอนมีตัวเดียวในใจ แล้วก็ใช้ทุกวันสำหรับแบบเราไปทำงานเราไม่ได้ออกแดดจัดมากอะไรแบบนี้ แต่ตอนเนี้ยคือแดดอะ มันก็จัดมากจริงๆเนาะ แต่ว่าถ้าอยู่ในแค่ในออฟฟิศหมอนคิดว่าเอาอยู่ แล้วก็คุณภาพการกันแดดเขาดีมากนะคะ ก็คือตัวนี้เลย Eucerin Sun Protection นะคะ เป็น Sun Serum Double Whitening นะ ตัวนี้เลยนะคะ ก็เนื้อเขาก็จะเกลี่ยง่าย แล้วก็เบาบางมากนะคะ เป็นเนื้อกันแดดที่ไม่เปลี่ยนสีไม่มีสีนะคะ ทาไปก็คือจะแบบ protect เราอย่างเดียวเลย ไม่ได้แบบว่าเป็น Sun CC อะไรอย่างนั้นเนาะ ราคาอยู่ที่ 1,400 นะคะ ก็คือ อันเนี้ยซื้อมาแล้วก็แถมสเปรย์น้ำแร่ตั้งแต่ต้นคลิปที่หมอนรีวิวไปนั่นแหละคือตอนเนี้ยโปรจัดแบบกระหน่ำมากเลยนะ ทุกคนลองไปดูโปรนะ ถ้าใครสนใจ Eucerin เนาะ ก็หมดไปแล้วนะคะสำหรับ skincare routine นะคะของหมอนในปี 2020 คือเหนื่อยมาก พูดเร็วไปหรือเปล่า ขอบคุณนะคะสำหรับใครที่ดูตั้งแต่ต้นคลิปจนจบคลิปนะคะ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์นะคะ กด Subscribe แล้วก็กดติดตามให้หมอนนิดนึงนะ เดี๋ยวหมอนจะมาทำคลิปให้เรื่อยๆแล้วต่อจากนี้ไปนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ